อุดบวช
ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ผม Locket Dream ที วี มา cast เกมเอ่อ Counter Strike PB นะครับ วันนี้อยู่กับน้องข้าวครับ
สวัสดีครับ
หัวร้อนเลยวะ
หามากเลย
<laughs> หัวร้อนเลยวะ
เปล่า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 
โอเควะ มาต่อไป โอเค ผม นี่คือ Counter Strike PB นะครับ อ่า คุณก้าวครับ เคยเล่น PB ใช่ไหมครับ
เออครับผมเคยเล่นมาแล้วนะครับ
ยศ ยศไหนนะครับ
ยศหนึ่งดอกหนึ่งจุดนะครับ
โอเคครับ ตัวแรกต้องเป็นของเรา
อ่า
โอเค ตัวแรกเรากินไปแล้ว
มึงรัดเพื่อนนี่หว่า เอ้ยสักมึงยิงทำเหี้ยอะไรปืนลูกกระสุนละเอ้ยโดนแล้ว
ยิงทะลุ
เอื้อโดนแล้ว
เฮ้ยไม่โดน ไม่โดน
เอื้อไก่หลับไปอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอื้อไก่หลับเอื้อเอื้อเอื้อไก่หลับเป็นฝูงเลย
เฮ้ย เฮ้ย โน่ อู้อู้
ไก่หลับเป็นฝูงเลยสัก
สี่ตัวครับ สี่ตัว
ไก่ไก่หลับเป็นฝูงเอื้อ
เอาเฮ้ย
เอื้อเอื้อไก่หลับไปสองตัวนะครับ
เฮ้ย
double ไก่หลับนะครับ
โอเค เฮ้ย โอ้โหอยู่ไหนเฮ้ยปุ้งปุ้งโอ้โห
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
ยิงทะลุยิงทะลุนี่ยิงทะลุ เสียงเกมดังไปไหมเนี่ย
เออไม่ไม่
ไม่นะ
ถ้าถ้ามีเสียงสารรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ
เออไม่ โอเคครับ
คือว่าเราแคสมาตั้งหลายรอบแล้วเนี่ย
เสียงจ่าไปปรับไมค์ไว้เหมือนพี่ออยเมื่อไหร่จะเหมือนพี่ออยสักทีเสียงไมค์ไม่เหมือนพี่ออยสักทีโอเคครับ
เอื้อ มา กูขอเล่นสเต็ป PB ของกูหน่อย
โอเคสเต็ป PB ครับ
ไหนวะ
เอา
อ่าเรามาจะเล่นสไน L หนึ่งหนึ่งห้า เอ หนึ่ง นะครับ กับปืนอะไรเนี่ย
โอเค ซีไฟทอนเชียอะไรไม่รู้ไปเถอะ
เออ ดูนะครับผมจะกระโดดนั่งยิงสไลด์นะ
ยิงสิบสี่ตายหนึ่งครับ
คุณรู้จักสไลด์นั่งยิงไหมครับ
สไลด์นั่งยิง PB มีเหรอ
มี
มีเหรอ
ไม่กูมั่ว เฮ้ยชิกชิกอ่าไม่ทันกู รอกระโดดอยู่ ลงมาที่ไกลเฮ้ย
เฮ้ยไก่มาเร็ว
ไก่ลงมาไก่ลงมา
ตัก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 
ไอ้สัตว์ห้องไม่ลงมาไอ้สัตว์
ไม่มาเหรอวะ
โอ้ไอ้สัตว์
ไม่โดนก้าวเฮ้ยไม่โดนไม่โดน
เฮ้ยเหี้ยนิดเดียว
โอ้ไม่โดนอยู่ข้างบนหนึ่งตัวหายไปแล้วนั่นไงวิ่งอยู่ไก่วิ่งพลาด
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยเหลือสองนัดเร็วเร็วยิงให้โดนสองสองนัดต้องใช้คุ้ม
เอ้ยหาย
เฮ้ยไปไหนไปไหน เออ
ผมไม่เทพเหมือนพี่ออยนะครับ
พี่ว่าโคตรเก่งอ่ะ
อือเหี้ย
เปลี่ยนลูกกระสุนเร็ว
ห้านัดแม่งโดนตัวเดียวไอ้สัตว์
โอเค
What's up guys โค้ง
อืมขอไปครับ เออ
โค้ง มึงจะทำให้กูร้อยสัตว์กูเขว
โอเค เออก้าวไม่ค่อยถนัดเอ่อเคาน์เตอร์ใช่ไหม
เออ
ว่าได้ทำทำไม PB สไนเล่นเก่งเลย
ยิงตูดแม่ง
สัตว์โอ้เปลืองลูกกระสุนวะ
ไม่เป็นไรยิงตูดเฮ้ยชิบหายไอ้โป้โป้โป้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นเปล่ามันแก้ เห็นเปล่ามันแก้แค้นเลย ไปยิงมันเยอะเกิน
เดี๋ยวผมจะใช้ปืนที่ผมแทบที่สุดนะครับ
โอเคครับผมเทพปืนนี้ครับ
มึงอย่าแย่งกูใช้ว่ะ
โอ้ตัวที
ไม่ใช่ไม่ใช่ปืนนี้กูจะใช้ลูกซองควงนะครับ
ไม่เป็นไร
เออแถวบ้านกูเรียกเฮ้ยสัตว์ไก่เป็นฝูง้
อ๋อเหรอ โอ ขอขอไปครับขอขอแก้แป๊กหน่อยครับ
ขอตัว เออ เออ
ขอขอจริงหน่อยขอจริงหน่อยมา
เอาเถอะ
มา
กูแฟบจนปวดมือหมดแล้วเนี่ย
มา เอาฟึบ
<laughs>
โดด
คือคือคือ
โดด โดดทำไม
ผมเป็นแชมป์ PB นะครับได้แชมป์เมาด้วย
<laughs>
โอ้ย
โอเค
ไอ้เหี้ยมันปั๊มยาเฮ้ย
เฮ้ย ปอง
โดนตูดแล้ว
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเอาบูเลย
ลูกลูกลูกกระลูก ลูกกระสุนทะลุออกทางปากไอ้สัตว์
ปึ้ง บูเลย
เข้าทางตูดทะลุทางปากไอ้สัตว์มึงเคยไหม
เออ เอาครับ
ดูแล้วครับลูกซองควงนะครับแถวบ้านเรียกลูกซองควงเอาไอ้สัตว์นะ
ชื่อว่าปืน เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับ
ใช้กับปืนปืนอะไรดีวะ
Desert Eagle ไปเลย
เอ้ยปืนเล็งดีกว่าเนาะเผื่อ
อ่า
เผื่อเราต้องใช้ ในยามขบขัน
ขับขัน
เออขบขัน
ขบขันป้ากันสิ
เอ้ยกูกูจะเล่นมุกเลยไม่ได้ไอ้สัตว์
เออขอโทษครับ
กูเล่นเอาฮาไอ้สัตว์
มุกควายงง
เฮ้ยดูดูดูนัดเดียวจอดเอ้ยสัตว์
เราไม่โดนว่ะ
เดี๋ยวดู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 เฮ้ยจ้าเอ๋เฮ้ย
โดดโดดไม่อยู่ มันไม่อยู่แล้ว
เฮ้ย
นู่นไปนู่นแล้ว
โอเค
นู่นไง อยู่นู่น เพื่อนยิงตายแล้ว
สองเนี่ยปืนนี่นัดเดียวจอดเลยนะถ้า
เหมือน sniper เลยครับ คอยดูครับ ยิงโดนอ่ะ นัดเดียวตายครับ
เอาไอ้สัตว์เสียเลือดอีเหี้ย ตะเกกายต้องเข้าทางตูดนะ
เขาทางตูด
ตูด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 ของเอ้า
ไก่ ไก่งวง ตูดไก่งวง นัดเดียว โอ้ยไม่โดนว่ะ
เฮ้ยไอสัตว์ไม่โดน
ไม่โดน ไม่โดน
ไอสัตว์เพื่อน
ตาย
กินไก่ไปแล้วเอ้ย
เฮ้ยยิงเลยเออ เยี่ยม คุณจอบ เยี่ยม double kill เฮ้ย ยิง เออ triple kill เอาเออ ยิงไป chain killer เออ ไก่ออกมาดิ ไก่ออกมาดิ
เฮ้ยมันใช้ลูกซองเหมือนเราเลยอ่ะ
โอ้เราก็มีลูกซองเหมือนกันนะนาย ลูกซอง ลูกกระสุนไม่ลดด้วยอ่ะ ลูกกระสุนไม่ลดจริงๆครับ ไม่เชื่อลองดูครับ
เฮ้ยสัตว์อย่าฆ่าตัวตายเหี้ย
ตายเปลี่ยนลูกกระสุนให้เขาดูหน่อย ลูกกระสุนไม่ลดครับ ปึ๊บปึ๊บดูครับ สามสองเท่าเดิม
ตะเกกายสตู
เฮ้ยตูม เฮ้ย แน่ใจว่าจะไปทางนี้
ไม่รู้เหมือนกันนะ เออไม่เอาดีกว่านะเรายังเหลือเลือดอีกตั้งเยอะนะอือ
นี่
จะออกมาออกมาขึ้นมาห้องแล้วสัก
นี่ นี่นี่ นี่สะใจ ลงด้านล่างต่อ
ตรงนี้ครับเผื่อมันจะมีเอ้ยนั่งไปก่อนไอ้สักโต๊ะ
เตือโอ้ทางอากาศ
กลางอากาศเลยสัก
กลางอากาศมันยังโดนอีก แม่นชิป โอเค
ขอโทษนะครับผมเมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับ
โอเค แก้แค้นให้คุณก้าวนิดหน่อยครับ
คือผมเบ้ามาปวดมือหมดเลย คือผมเนี่ย
แฟบ
เออพูดง่ายๆคือแบบ ไม่ใช่เรื่องผมผมเอาฮานะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มันอยู่ไหนวะ
เอ้าหายคือผมเอาฮานะไม่ใช่ทะลึ่งอะไรเลยนะผมเอาฮาแค่นั้นนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว มันหาไหม
เล่นเอาฮานะครับ
เฮ้ย จริงหรือไม่ ไม่แม่ง
<laughs> เล่นมุกควายไง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้เฮ้ยโดนได้ไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยกูขอก่อน
ขอขอแก้แป๊กนิดนึงขอแก้แป๊กนิดนึง
เออโอเค
ยังไม่ยังเมื่อกี้ยังไม่หายแป๊กเลย ที่จริงฝีมือไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนวันนี้
ไอสัตว์ ไอสัตว์ ไอสัตว์
ฝีมือมันไม่ใช่อย่างนี้
ไอสัตว์
ตื่นเต้นเกินไปแล้ว
เออ
เออโอเค
มาเดี๋ยวผมจะเล่นพกให้ดูนะครับ
โอ้ แป๊บนึงแป๊บนึง
เพื่อเพื่อ
ขอใครตื่นเต้นแป๊บนึง
ถ้าถ้าใครมีมีตังค์ไม่ครบจะซื้อปืนปืนหลักอย่างนี้ครับให้ซื้อปืนแบบนี้ครับ แล้วไม่ก็ซื้ออันนี้นะครับ
<laughs>
ซื้อมาแค่เปลืองๆนะครับไม่ได้เติมเหี้ยอะไรเลย
ก็เอาไม่ใช่ซื้อว่าแค่เปลืองๆคือจะซื้อเกาะแต่ไม่รู้ซื้อเกาะตรงไหนก็เลยซื้อตรงนี้
ซื้อตรงนั้นเลยครับ
เออเวลาใครโหลดเกมนี้มาเล่นนะครับใครไม่เข้าใจเรื่องการซื้อปืนนะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังเลย
ให้ไปดูให้ไปให้ไปดูใน YouTube นะครับ
เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยครับ เดี๋ยวผมแคสให้ดู
เฮ้ยนายระเบิดช็อกโกแลตอะกายไอสัตว์ท้องไม่ออกมาเลยไอสัตว์ เฮ้ยใครยิงเราอ่ะ อ๋อใครจะละ เฮ้ยต้องย่องนะครับอืมมันจะได้เลื่อนมาลด เฮ้ยลาก่อนเพื่อน
พกบูครับพกบูโชว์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 พกบูเร็ว
ชิง ชิง ได้เดี๋ยวไปทางตูดโกดังก่อน
ตูดกูนะ
เขาเรียกว่าตูด
เฮ้ยเออ
โอ้โหนายลงมาแบบล็อกมากเลยอ่ะ
โอเคดูเลย
อือเอ้า
นี่เอาได้เพื่อน
ไอสัตว์เพื่อนละช็อต
หนึ่งตัวสองตัว double kill โอเคอย่าลงไปนะ
ลงไป ดันแม่ง เฮ้ยกูลงไปเองไอสัตว์กูล็อกอืออือ
โอ้โดนได้ไงวะ ตัวที่สองโดนได้ไงวะ
เอา ก็กูล็อกอ่ะ
อ้าว
อือ
โอเค
จับแม็กแม่ง เฮ้ยเอากูออกไป เฮ้ยเราต้องรอตรงนี้นาย
ไก่ปืนโคตรแรงอ่ะไก่เรายิงเราไม่กี่นัดก็ตาย
เอ้ยสัตว์เอาเอากูออกไป หาพ่อไงสัตว์
สไลด์ลงไปเลยสไลด์ลงไปเลย วูดโอ้ไม่ตายครับ
โอ้ยลงมาแบบล็อกลงมาแบบล็อกลงไอ้สัตว์
เฮ้ยทางนี้ระวัง ระวังซ้ายขวาดิ
ยิงตูดยิงตูด
ยิง เดี๋ยวเจาะโอ้ลูกซอง
เอ้า เฮ้ยเราได้ของดีแล้วนะเอ้ยสัตว์ลูกกระสุนไม่ลดอีกแล้วสัตว์เกรียน เออคุณซื้อปืนให้ผมเอ้ยซื้อลูกกระสุนให้หน่อยสิครับ
ได้ครับ กดที่ ไอ ครับ แล้วกดที่ปืนครับกดที่ปืน
ฮะน้องโย่
จะเพิ่มลูกกระสุนเออโอเค
เฮ้ยหนึ่งบาทเองเลยวะ
หนึ่งบาทเองวะ
เออหนึ่งบาทเองเมื่อกี้กูดูเอ้ยลูกซองหาย เฮ้ยเราก็มี
ยิงทิ้งเลย
ลูกซองเหมือนกันนะเอ้ยสัตว์
ใช้ปืนนู้นดีกว่าใช้ปืนพกดีกว่าสับดิสับดิสับดิ สับไปลูกอืมนั่นไงสมน้ำหน้าไม่ยอมสับ
เออ เออไกลละไปอ่ะ
โอเคจะใช้สไนต่อนะครับ เต็ปสไนต่อครับอยู่กับผมครับ
เออผมขออภัยจริงๆนะครับถ้ามีเสียงสาประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับหรือเสียงเบาไป
ไม่
คือว่ามันโปรแกรมไม่เหมือนของพี่ออยอะ
เหมือนกันแต่ว่าพี่ออยแกเซตดีกว่า
เกซัดใหม่
แกเซตใหม่ไม่ใช่ซัดใหม่
<laughs> เออคือว่า
โอ้โหทำไมยังแป๊กอยู่วะ
เวลา เฮ้ย
โอ้โหเอาใหม่เอาใหม่
มาเลยให้แก้แป๊กพวกกูว่าวมาปวดมือหมดแล้วเนี่ย
ปวดมือ
เฮ้ยผมผมเอาฮานะครับผมผมไม่ได้ทะลึ่งอะไรเลยครับ
แล้วจะย้ำทำไม ว่าปวดมือจะย้ำทำไมเฮ้ย
เฮ้ยสัตว์มาแล้ว อือ
โอเคความความแป๊กเริ่มหาย
เฮ้ยอือ
โอเค
เฮ้ยอือโอ้ยัง
relax relax เฮ้ย
เฮ้ยอือ
ไม่โดน
มึงทำไมมึงไม่ยิงตัวเราวะเออ
เฮ้ยโทษทีเอาใหม่ เอาเอาจริงๆแล้วคราวนี้เอาเอาของแท้ละ อย่าห้ามใช้อย่าใช้
เฮ้ย
พี เอส จี วัน นะครับ พี เอส จี วัน ยิงไม่โดนนะครับ
มันมันมันสะบัดนะครับเดี๋ยวผมใช้ให้ดูก็ได้นะ
เฮ้ยแย่แล้วไง หลายตัวเกิน
ตัวตัวหลังเฮ้ยสัตว์
โอ้โห
เฮ้ยหลังหลังมึงอะนู่น
โอ้
มาเดี๋ยวผมใช้ให้ดูนะครับ พี จี วัน ว่ามันข้อเสียอยู่ตรงไหนนะครับ ข้อดีก็คือยิงยิงรัวได้นะครับ
นั่นคือแค่ข้อดี
ไม่เอาเลยเดี๋ยวอันนี้ดีกว่า
เอออันนี้ดีกว่า
เอาไอ้สัตว์
ไม่เอ้ยอย่าอย่า
ซื้อไม่ได้แล้ว
ซื้อไม่ได้เกินในเก้าสิบวิ สิบสิบนาทีแล้วเหลืออีกสิบนาทีเร็ว
ไม่เป็นไรหรอก
โอเค sir let's go เอาเฮ้ย ตายได้ไงวะ
เฮ้ย
ดูครับ
เฮ้ย
มันตายได้ไงวะ
โดนยิงเออมันอ๋ออือ
ไม่โดนครับดู
ดูครับต้องต้องยิงนัดที่สองก่อนนะครับต่อจะโดน
เออครับนัดแรกไม่โดนนะครับมันไม่เป็นไปได้อย่างไรกระสุนบั๊กหรือว่ามันเป็น jumper มันกระโดดไปแล้วกระโดดกลับมาได้ เมื่อกี้นั่งเลยครับไม่ได้เดินยิงเลยนะครับดูครับ อ่าโดนครับคราวนี้โดนครับ พูดง่ายคือเราต้องยิงทิ้งไปนัดหนึ่งก่อนแล้วก็นัดนัดต่อต่อไปจะแม่นขึ้นครับ
ไม่ต้องนั่งยิงครับตรงเนี้ยข้อเสีย
โอเค เฮ้ยเพื่อนตาย นั่นไงครับดูลูกกระสุนสะบัดขึ้นครับไม่ได้เดินนะครับ
สะบัดขึ้นแม่ง
ไม่ได้เดินเลยครับเมื่อกี้นั่งเฉยๆอะ ผมก็เลยไม่เล่น พี เอส จี วัน เลยแต่ใน PB เล่นนะสนุกดีแต่ผมไม่เล่นแล้ว PB ให้รหัสไอ้ก้าวไปแล้ว
ต้องเล็งอย่างนี้ครับเพราะมันเป็นไก่เฮ้ยสไตล์
เอือ โอเคได้เวลาแก้แพ็คของผมแล้วโอเคมาแก้แพ็คกัน ปืนถนัด
เฮ้ยนายชอบปืนนี้เหรอวะ
ถนัดถนัดปืนถนัดมันยิงและสะใจดี โอเค เฮ้ยไม่โดนเหรอ
เฮ้ย มึงอย่าสะบัดยิงเด้
เปล่ามันถนัด
เออเห็นไหมลากยิงแล้วเนี่ย ลากยิงไม่เฮ้ยลองลองเออนั่นบนนั้น เฮ้ยนั่นนั่นนั่น โอ้โหแม่ง โอ้โห
เลยนัดอีกเลยสองนัด
เอ้ย
พลาดนัดสุดท้าย
เอ้
ไม่โดนเหรอวะ
ยยังพลาด
เฮ้ย ฝั่งนู้น
ระวังหลัง หลังมึงอะ
ไม่ต้องกลัวมันไม่มาหรอก
นั่นไงมึงไม่มาไอ้สัตว์
มันได้เราอยู่ดีอะ โอเค เอากระตุกกระตุกนิดหน่อย
มีการแหลกนิดหน่อยนะครับ
แหลก
แหลกนะครับแถวบ้านผมเรียกแหลก อืม
เฮ้ยเฮ้ยเห็นหัวแล้วเห็นหัวแล้ว
ไอ้สัตว์กา
เฮ้ยมันใช้สไนแน่เลย เอาตัวนี้ก่อน
ไก่มาไป
โอเคเลยสองนัดเราต้องยิงตัวนั้นให้โดน
ไก่มาไป
ก่อน แล้วค่อยยิงตัวนู้น
ไม่หายแล้วอ่ะ หายเลยแล้ววะ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้สัตว์ชิบหาย
โอ้ โอเคครับแก้แพ็คไปได้แล้วครับ
snipe ที่ดีที่สุดก็คือเอ้าไอ้สัตว์ซื้อผิด
เอา ลาดเลยแก
เออซื้อ snipe นี้ดีกว่านะครับ snipe เอ้ยสัตว์ ฟังแค่ระเบิดไม่พอ
กว้างกว้างออกเสียงให้ชัด
ฟังฟังฟัง
ตูม
ข้องไม่ตาย เฮ้ยสไลด์ยิงกันให้เอ้ยชิกชิก
จิกจิกจิก จิกจิกโอ้โดนด้วย
เออผมล็อกนะครับถึงยิงโดนไม่ล็อกยิงไม่โดนนะ
ไม่ล็อกยิงไม่โดน
ไอ้สับไม่ล็อกไอ้เหี้ยไม่ล็อกนะกูกินดีละไอ้สับไอ้ไอ้สับเหลือสองนัดเลยสับจากแปด มึงลงมาทำไม
ถ้าเกิดคุณจะดูการยิงไก่ให้ไปดูลอเบเกอร์ถ้าเกิดดูพวกเซอร์เซอร์มาดูพวกเราครับ
เออ คือว่า พี่ออยอ่ะในเคาน์เตอร์
ใน เอฟ พี เอส Exclusive ของ
นั่นแหละของ
ของ Desert Eagle นะครับ ก็จะใช้ใช้ snipe ให้ดูนะ ไปดูเลยครับ Sniper Rifle นะครับ
ของพี่ออยอ่ะ
โคตรเทพเลยอ่ะ โห อย่างเทพอ่ะ
ของเรายังกากอ่ะ
เมพคิงคิงอ่ะ โอ้เราเล่น เทพเลยครับ ของเรายังกากนะครับ
เฮ้ย ยิงเล็งหาแม่งเลยสัตว์ นี่ครับผมจะเดินเดินแบบ
เดินส่อง เดินส่อง
เดินแบบเกียร์เอ้ยสัตว์ออกมาห้องไอ้สัตว์ เฮ้ยเล็งยิงยิง ยิง
ยิงทะลุนะครับ
หัวแตกเลยสัตว์
ยิงโดนหัวได้ไงวะ แกเล็งไว้แล้วงั้นหรือ
เฮ้ย
เล็งรอ
นี่คือวิธีของการกินไก่นะ
เล็งรอ
หรือว่าจะกระโดดลงไปวิ่งปั๊บจิกจิกอ๋อสัตว์ไม่มีไก่เลยสัตว์
กิกกิกดิดิ้ง
มึงเอากูออกไป
อ้าวจบครับ
อ่านะ เออ
โอเคครับ เราจะมาจบตรงที่อ่า ผมจะใช้ sniper อันนี้ให้ดูนะครับ
ไอ้สไนเขียวมึงมึง cast ได้ยังวะเมื่อกี้
เออเออเดี๋ยวใช้ snipe เขียวให้ดูก็ได้ อ่ะโอเค
เออคือ แอล หนึ่งหนึ่งห้า เอ หนึ่ง เนี่ยก็ดีเหมือนกันนะครับ
ใช้ดีครับ
เหมือนที่พี่ออยใช้นะครับอืมไอสัตว์เกือบได้
เฮ้ยไม่โดนวะ โอเค step step เปลี่ยนไปนิดหน่อย
ต้องขออภัยเสียงสายจริงๆนะครับเพราะต้องสงสาร
เฮ้ย เดี๋ยวใหม่
ต้องสงสารผมมากนะครับเพราะ ไม่ cast มาหลาย part หลายหลาย part แล้วเนี่ย cast มาซ้ำกันซ้ำกันซ้ำกัน
cast ซ้ำเลยเนี่ยครับ cast ซ้ำหลายรอบเลยเนี่ยครับ เสียงมันส่าปรับไมค์ไม่ค่อยได้ ไม่เหมือนพี่ออยแค่โหเซตไมค์โคตรเก่ง
อืม
ไม่ไม่ค่อยมีเสียงส่าเลย บางคลิปอาจจะมีผมสังเกตอะ five minute แล้ว five minute ทำไมสิบนาทีมันเร็วจังวะ
เออ
โอเค
เออ
double kill
คือว่าถ้า
เฮ้ยไม่โดนเหรอวะ
ขอแนะนำนะครับเกมเนี้ยต้องเล่นแบบ ชีวิตนะครับ
save ชีวิตไว้ครับ
คือว่าเกมนี้ถ้าถ้าจะ
ถ้าเกิด Counter Counter Strike ภาคปกตินะครับ หนึ่งจุดหก ครับ ไม่ต้อง save ก็ได้บู๊เดี่ยวไปเลย
มึงให้กูพูดก่อนได้
โอเคครับ
เออถ้าจะโหลดมาเล่นนะครับ ต้องต้องดูคลิปก่อนนะครับ ไม่งั้นไม่ซื้อปืนโคตรยาก
โอ้โห
ผมมานั่งงงกับคุณ Locket Dream ทีวีเนี่ย แม่งชื่อมึงอ่านยากชิบหาย
<laughs>
นะครับ ก็มานั่ง
งงงง
เอ่อหา
งงไก่ตาแตกนะ
กว่ากว่ากว่าจะซื้อปืนได้เนี่ยนะครับยากนะครับ
เออ ใช่ยากมากเลยอ่ะ กว่าจะรู้ว่าวิธีการซื้อปืนอย่างง้นอย่างนี้ เออ อย่างนี้ อย่างงงงงิ้ง
เออมึงจบได้แล้วมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ ขอมันก่อน ขอมันสักตา ขอแก้มือก่อน เมื่อกี้แป๊ก
ก็ก็มันจะมีวิธีเวลาเวลาเวลาคุณผู้ชมดาวน์โหลดนะครับ
โอ้โห
ท่านท่านผู้ชมจะเห็นข้างล่างเขาจะมีวิธีบอกการลงหรือว่าการใส่ ซี ดี คี นะครับ
ซี ดี คี ใส่ เอ รวดเลย
<laughs> โคตรง่ายนะครับ ก็มันจะมีอยู่ประมาณนั้นนะครับ
โอเค
ก็ให้ให้คุณอ่านแถวนั้น
อือหือ มันจะแม่นไปไหนวะ
และและคุณจะเข้าใจหรือว่าซึ้งในพระธรรมนะครับ
ซึ่งในประธาน
<laughs> โอ้วัวเล่นมุกเอาฮาไอ้สัตว์ข้างหลัง เออ
แก้แป๊กนิดหน่อย แก้แป๊กนิดหน่อย
เออ
โอเค
เออ เออ triple kill นะครับ
ไม่โดน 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 เดี๋ยวนะสุดท้ายต้องใช้คุ้มไม่ทันแล้ว อ่ะขอจบขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบ
จบได้แล้วมั้ง สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ